ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้วิชาไพ่เทพฮินดู ใช้วิชาไพ่พระพิฆเนศมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราจะเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เอาละ ชาวราศีเมษนะครับ ก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอังคาร เราจะเรียกว่าตนุ ตนุแปลว่าตัวเรานะครับ ดาวพระอังคารไปอยู่ในภพไหนเรือนไหน ก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าชาวราศีเมษจะเจอเรื่องอะไรยังไงในช่วงของเดือนนี้นะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ก็ในราศีพิจิกนะครับ เราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับตนุรักเล่านะครับ อยู่ในราศีกรกฎทั้งเดือนเลย เราเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับ พันธุในราศีกรกฎเราจะเรียกว่าพันธุ พันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะครับ อสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์นะครับ ความอบอุ่นในบ้าน ความอบอุ่นในครอบครัว การก่อร่างสร้างตัวการศึกษานะครับ ก็แสดงว่าชาวราศีเมษนะครับ ก็ไปอยู่ในจุดที่นะครับกำลังจะพัฒนาตนนะครับ เกี่ยวเรื่องราวต่างๆนะ หรือเกี่ยวกับในเรื่องของคนในครอบครัว เกี่ยวในเรื่องของที่ทำงานนะครับ หรือเกี่ยวกับในเรื่องของการ บริหารจัดการเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆนะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็อยู่ในแกนทวาร อันนี้เขาเรียกว่าแกนทวารนะ เมษกรกฎ ตุลแล้วก็มังกรเนี่ยจะให้ผลนะครับ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ รุนแรงนะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดบังเอิญมีดาวนะครับ พระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีนะครับ ก็แปลว่ามรณะนะครับ อยู่ในเรือนพันธุก็อาจจะมีเรื่องของร้อนอกร้อนใจนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของคนที่บ้านคนในครอบครัวเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะครับ มีการติดขัดเกี่ยวเรื่องที่ทำงาน บรรยากาศร้อนที่อยู่ของเสียของซ่อม อันนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ว่า จะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย <coughs> นะครับ ก็ต้องอยู่ที่ว่า ในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นตัวขยายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาพรวมเนี่ยก็เราจะอยู่เกี่ยวกับในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานั่นแหละนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเสี้ยไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ได้ไพ่นะครับ นารมุนีก็คือการเรียนรู้นะครับ เรื่องราวต่างๆเนาะ นารมุนีก็คือการเดินทางรอบจักรวาลเนาะ นะครับ ก็หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นประสบการณ์เราหมดนะครับ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับ เรื่องครอบครัว เรื่องหลักทรัพย์ อะไรก็แล้วแต่นะ ก็เป็นจุดที่เราจะต้องมีการเรียนรู้พัฒนา แล้วก็ถ้าสิ่งไหนดีพัฒนาต่อ สิ่งไหนไม่ดีก็แก้ไขนะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าการที่เราได้ไพ่นารัตมุนีเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นไพ่ไม่อยู่นิ่งนะครับ ไพ่แสวงหา นะครับสิ่งที่ปรารถนานั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับในเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังเพราะภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนมรณะเนาะนะก็เราให้ดูสาเหตุนะครับว่าสาเหตุที่มันเกิดปัญหาไม่เกิดจากเรื่องอะไรนะเราก็แก้ไปแก้ที่ต้นเหตุนะครับนะแล้วมันก็จะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถนะครับผ่านพ้นไปได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ดวงเฉพาะของแต่ละคนนะครับเพราะว่าวิถีชีวิตเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆเราก็ต้องมีการเรียนรู้นะครับที่จะ ทำให้ปัญหาต่างๆที่เราเกิดขึ้นเนี่ยนะครับไปในทางที่ เขาเรียกว่าถูกต้องที่สุดในช่วงนี้นะครับก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนนะครับนะไพ่นะครับ พระพิฆเนศนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับได้ไพ่32เนาะ นะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน ตนุด้วยนะครับดาวจันทร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพันธุด้วยอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะของ คนในครอบครัวนะครับมีอะไรยังไงปรึกษากันนะครับด้วยความใส่ใจด้วยความห่วงใยนะครับเพราะว่ามีดาวจันทร์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นดาวแห่งความรู้สึกนะครับนะก็จะทำอะไรยังไงก็ถนอมความรู้สึกนะครับของคนที่บ้านของคนในครอบครัวนะครับหรือในที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับมีอะไรปรึกษาหารือกันก็จะทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับด้วยสติปัญญานะครับพลังแฝงคือรวมกันเป็นเลข5นะครับก็คือในเรื่องของหลักการในเรื่องของความถูกต้องนะครับเรื่องของเหตุและผลนั่นเองนะก็จะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับนะคลี่คลาย อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพปุตตะ ที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็ต้องบอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะตั้งแต่วันที่16เลยนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเวลา 21:18 น.จะมีปัญหาเรื่องการปกครอง นะครับนะคำว่าปุตตะแปลว่าบุตรบริวาร นะครับมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับผิดหวังนะก็คือส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นลักษณะของ การทำงานหรืออะไรประมาณนี้จะมีปัญหาเรื่องการปกครองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรักเรื่องของอะไรเนี่ยมันก็บางครั้งนะครับอาจจะมี น้องเบบีนะครับนะมาโดยที่เรายังไม่พร้อมนะครับเวลาดาวเจ้าเรือน ปุตตะไปมรณะเนี่ยบางทีแบบ ตั้งครรภ์โดยที่แบบยังไม่พร้อมนะถ้าเกิดว่าใครอยู่วัยที่ยังไม่ถึงเวลาเนาะก็ป้องกันนะครับนะใช้วิธีการป้องกันนะอย่าปล่อยนะครับเพราะว่ามันมีหลายๆเคสนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนปุตตะมรณะเนี่ยนะครับบางทีก็มาโดยที่เราไม่ ยังไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะมันยังไม่พร้อมนะอันนี้ก็ถ้าเป็นพวกวัยรุ่นหรืออะไรที่ยังดูแลตัวเองไม่ได้ที่ยังอะไรประมาณนี้เนาะต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับคำว่าปุตตะไปมรณะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโตแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวกับลูกไม่เกี่ยวกับหลานไม่เกี่ยวกับใครเนี่ยนะครับมันก็นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการปกครองนั่นแหละนะครับจะทำอะไรยังไงนะครับต้องละเอียดต้องรอบคอบนะครับจะได้ไม่ต้องเขาเรียกว่าพลาดนะครับถ้าเกิดบางคนเป็นสายอบายมุขการพนันนี่ต้องหยุดก่อนช่วงนี้นะครับจะไม่ค่อยโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่ พระศิวะนาฏราชนะเขาเรียกว่าไพ่ เขาเรียกกระตือรือร้น นะครับกับเรื่องราวที่เกิดนะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็บริหารจัดการให้ดีนะครับมีองค์พระพิฆเนศคอยช่วยอยู่นะครับเรื่องราวต่างๆก็สามารถสำเร็จได้ นะครับ ก็ต้องบอกว่า ให้เราปิดประตูเสียหายแล้วกันนะถ้าเรามี ลูกน้องลูกหลานบุตรหลานเนี่ยก็ลองเข้ามาคุยกัน นะทำข้อตกลงกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกคนเขาจะมีความเป็นส่วนตัวอยู่แหละนะครับแต่ไอ้คำว่าความรับผิดชอบเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วทุกคนเขาจะมีความรับผิดชอบ นะครับเกี่ยวเรื่องหน้าที่ต่างๆที่เราจะทำนะก็เป็นข้อตกลงกันนะครับถ้าเกิดเราปล่อยแบบเฉยๆเนี่ยไม่มีเมนไม่มีอะไรเลย นะครับเขาก็นึกว่าไม่ใช่หน้าที่เขาทำไมเขาต้องทำไม่ใช่หน้าที่เขาอะไรประมาณแต่ถ้าเกิดเราบอกนั่นแหละมันเป็นความรับผิดชอบแล้วนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะทำธุรกิจธุรกรรมทำการค้าอะไรก็อย่าปล่อยปละละเลยนะครับ ค้าขายอะไรก็ระบบ เขาเรียกว่าระบบไว้ใจเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะนะทำอะไรให้มันถูกต้องนะครับเช็คสต็อกให้เรียบร้อยเงินอะไรก็อย่าให้มันติดค้างอะไรเอาให้มันชัดเจนนะครับบางทีค้าขายนะได้ลูกน้องดีก็ดีไปได้ลูกน้องไม่ดีก็มันมีปัญหาแล้วถ้าเกิดยิ่งเป็นสายคนที่มีความเมตตาเยอะๆด้วยก็จะโดนแล้วโดนอีกโดนซ้ำโดนซากนะครับนะโดนแบบ เขาเรียกว่าโดนจนทำดีจนไร้ค่าเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยคือ เอะอะหน่อยก็ร้องไห้บีบน้ำตาอะไรประมาณเนี้ยเพราะจริตบางคนไม่เหมือนกันไงบางคน เกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้เนาะก็จะถูกหลอกถูกอะไรอยู่เป็นประจำนั่นแหละนะแล้วคุณต้องมีการ ปรับปรุงเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับเกี่ยวเรื่องของการปกครองนะครับได้ไพ่46นะครับนะก็ เรื่องของการสื่อสารต้องมีนะครับนะเรื่องของการสื่อสารต้องมีนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินการทองด้วยนะครับก็ลองดูซิว่า ลูกหลานบุตรหลานอะไรเนี่ยติดขัดเรื่องอะไรยังไงนะเราก็คุยกันนะครับก็ปัญหาส่วนหนึ่งเลยเขาจะเกิดจากเรื่องเงินนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความรัก นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสังคมรอบข้างด้วยนะครับก็ให้เรามาระวังไว้นิดนึงนะครับนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเนาะเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่า พี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะแล้วก็สังคมคนหมู่มาก อีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากราศีกันเราจะเรียกว่าภพอลินะฮะอลิแปลว่าอุปสรรคอลิแปลว่าหนี้สินอลิแปลว่าความอึดอัดใจก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับชาวราศีเมษก็จะปลีกวิเวกพอสมควรนะครับเพราะว่า มีเหตุให้ต้องห่างนะครับด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับตกมรณะนะครับก็แปลว่า เสียอารมณ์เสียความรู้สึกนะครับกับพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทนะครับหรือมีเหตุให้ไม่ได้เจอกันอะไรก็ประมาณนี้นะครับมีปัญหานะครับหรือญาติพี่น้องหรือวงศาคณาญาติหรือคนสนิทหรือคนรู้จักกันมานานๆนะครับเขาอาจจะมีเรื่องทุกข์เรื่องลำบากใจให้เรา เป็นที่ปรึกษาหรืออะไรประมาณนี้ถ้ามันไม่เกี่ยวกับในเรื่องของเงินเงินทองทองก็ช่วยได้นะครับช่วยได้ปรึกษากันได้ตามอัตภาพนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือว่า ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะคำว่าสหชมรณะเนี่ย ยิ่งถ้าเป็นสาย ประมาทเลินเล่อด้วยแล้วยิ่งจะยุ่งพอสมควรนะครับและเรื่องของการสื่อสารคำพูดคำจาอะไรเงี้ยนะฮะต้องมี เขาเรียกว่ามีวาทศิลป์ในการพูดนิดนึงนะครับอาจจะนำความลำบากมาให้นะครับอีกภพเรือนนึงมาจากเจ้าเรือนอลิเนาะ อลิเนี่ยไปอยู่ในเรือนของมรณะเนี่ยนะครับก็แปลว่า คือถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยเขาเรียกว่าเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เจ้าหนี้อะไรประมาณนี้นะหรือศัตรูหรือคนที่มีปัญหากันเนี่ยครับว่าอลิไปมรณะเนี่ยศัตรูทำให้เศร้าโศกเสียใจผิดหวังถ้าเป็นกาลกินีเนาะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีเนี่ยแปลว่าชนะศัตรูนะ แปลว่าเราชนะศัตรูคำว่าอลิแปลว่าศัตรูมรณะแปลว่าดับศูนย์ ประมาณนี้นะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ถือว่าโอเคแต่ว่าเอาละยังไงก็สุดแท้แต่ด้วยความที่ ดาวเนี่ยนะครับสื่อสารอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยยังไงก็ต้องระมัดระวังไว้พอสมควรจะพูดจะสื่อสารจะอะไรประมาณนี้ต้องให้มีสตินะครับถ้าผิดรู้จักขอโทษไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดผิดแล้วก็ยังดื้อแพ่งหรืออะไรประมาณนี้เถียงข้างๆคูๆมันก็จะแบบไม่ค่อยโอเคอ่ะมันจะทำให้เสียอารมณ์เสียความรู้สึกนะครับประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไร นะครับได้ไพ่สกันดะเนาะก็คือไพ่เดินไปข้างหน้าเนาะนะครับไปตามจุดมุ่งหมายที่เรามีนะครับไพ่พระขันธกุมารเนี่ยกำลังจะ เดินทางไปทำภารกิจอะไรต่างๆเนาะพระพิฆเนศก็ให้พรนะครับนั่นก็หมายว่า สิ่งที่เราตั้งใจหรืออะไรประมาณนี้นะครับเราก็ทำได้นะแต่ด้วยความที่ว่าดาวเนี่ยตกเรือนมรณะเยอะก็จะมีอุปสรรคค่อนข้างจะ พอสมควรนะยังไงก็ต้องแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยสติละกันนะบางครั้งถ้ามีคนทักหรืออะไรยังไงก็หยุดฟังเขาหน่อยนะก็จะได้ไม่มีปัญหาเพราะไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่า ให้ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพุธท่านมาจาก เขาเรียกว่า สหชะไปมรณะเนาะแล้วไพ่นี้ไพ่เดินทาง นะก็ต้องระมัดระวังเช็คน้ำเช็คอะไรเช็คอะไรเงี้ยนะครับไพ่ บางทีเดินทางดึกดื่นเดินง่วงก็นอนตามปั๊มไปก่อนอะไรประมาณนี้อย่าประมาทนะครับเพราะว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะ มีปัญหาการเดินทางนิดหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรไพ่พระพิฆเนศเนาะ ได้ไพ่43เนาะนะครับได้ไพ่43 คือเรื่องเนี่ยนะครับก็จะค่อนข้างจะถึงตัวพอสมควร นะครับนะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสื่อสารดาวอังคารก็คือเป็นดาวตัวตนของชาวราศีเมษแต่ก็มาจากภพมรณะด้วยนะ4 กับ 3เนี่ยรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าแสดงวิสัยทัศน์ อะไรประมาณนี้คือถ้าเกิดในครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้มีเรื่องไม่เข้าอกเข้าใจกันก็ คุยก็เจรจากันนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ดาวอังคารสถิตอยู่ในราศีกรกฎก็อยู่ในเรือนพันธุไงนะมีอะไรก็แต่ว่าคุยก็ต้องคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับอย่าคุยในลักษณะที่แบบออกเชิงแบบตัดพ้อน้อยใจอะไรประมาณนี้เพราะว่าพลังแฝงเขาคือเลข7ไง4 กับ 3รวมกันเป็น7ใช่ไหม7มันก็แปลว่าโทษทุกข์อะเนาะนะแล้วในพื้นดวงของชาวราศีเมษ7ก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะไง นะบางทีอาจจะตัดพ้อพูดเกี่ยวกับวิถีชีวิตน้อยอกน้อยใจอะไรประมาณนี้นะมันก็ทำให้สะเทือนจิตสะเทือนใจคนที่บ้านนะก็ใช้วิธีการ คุยกันด้วยสติอะไรต่างๆก็จะไม่มีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าเราคุยด้วยเหตุผลทุกเรื่องก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าบางครั้ง ทำอะไรไปบางทีมันพูดไปมันเผลอไปโดยที่แบบรู้เท่าไม่ถึงการก็มีเหมือนกันนะต้องมีสติพอสมควรนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูนะฮะเราจะเรียกว่าภพสุภะเนาะ ภพสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับนะแล้วก็แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนแล้วก็คนช่วยเหลือนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนนะฮะเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นนะปิดบังไม่เปิดเผยเนาะสุภะไปไหน สุภะไปอยู่ในราศีพฤษภราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพกดุมภะนะครับที่แปลว่าการเงินการทองกระแสเงินสดเกี่ยวเรื่องเงินก็ มีคนคอยช่วยเหลือนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะฮะเรามีศักยภาพเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคความรู้ความสามารถนะครับผลักดันให้เราเองประสบผลสำเร็จเรื่องเงินเรื่องทองได้อันนี้ยินดีด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใด มีดาวพฤหัสบดีเป็นการกินีจรนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงการกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายเราจะเรียกวินาศไปกระดุมพระก็แสดงว่ามีเหตุให้ต้องเสียหายเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร นะครับก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงแต่ละคนมีดาวอะไรเป็นการตั้งรับนะฮะอันนั้นจะเป็นการขยายดวงส่วนตัวของคุณนะครับแต่ว่าภาพรวมก็คือให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินมีการวางแผนเรื่องของการเงินอย่าใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายแค่นั้นเองนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่เต่านะครับนะก็ เงินส่วนหนึ่งนะครับก็ได้มาจากสถาบันต่างๆอาจจะเป็นธนาคารนะสุภะนะครับไปกระดุมพระแล้วได้ไพ่เต่าไพ่เต่าเนี่ยคือไพ่ที่ช่วยค้ำยัน นะครับการกวนเกษียณสมุทรนะครับเพื่อจะทำให้เกิดน้ำอมฤตนะก็คือสิ่งที่เราปรารถนานั่นแหละนะถ้าเกิดท่านได้ statement ดีอะไรดีก็ไม่มีปัญหานะครับนะแบงก์เบิ้งก็ให้กู้ซื้อบ้านซื้ออะไรหรือจะทำอะไรยังไงได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับหรือจะได้รับการช่วยเหลือจากวงศาคณาญาติได้รับการช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้หมดนะครับนะแต่ว่าเราต้องมีเครดิตที่ดี นะถ้าเรามีเครดิตที่ดีก็โอเคเขาเรียกมี มีความซื่อสัตย์นะครับมีความตรงมาตรงไปนะแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจได้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาไปหาใครใครเขาก็พร้อมจะช่วยเหลือแต่ถ้าเกิดว่าคุณตรงข้ามมันก็ เขาเรียกไม่มีเครดิตมันก็จะยากนิดนึงนะครับนะอ่ะก็ต้องไปสร้างเครดิตใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรได้ไพ่18เนาะนะครับ18นะครับก็ต้องบอกว่า นับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับคุณก็มีเกณฑ์นะครับที่จะ ได้นะครับมาจากการลงทุนต่างๆนะครับเพราะว่าชาวราศีเมษจะมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะที่แปลว่าการลงทุนการริเริ่มนะครับมีราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับก็แสดงว่าภพเรือนนี้ดีทั้งปุตตะทั้งลาภะเลยอันนี้ถือว่าให้คุณนะครับนะแต่ก็ อย่าไปลุ่มหลงหรือมัวเมาจนเกินไปนะครับนะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายเพราะไพ่ใบนี้1นะครับกับ8เนี่ยคู่นี้เขาเรียกเป็นคู่อิจฉาริษยาเนาะ นะครับหรือผู้เขาเรียกไม่รู้จักพอดีกว่านะครับไม่รู้จักพอ1กับ8เนี่ยแปลว่าไม่รู้จักพอนะครับเหตุผลที่เขาแบบ เป็นตำนานชาติเวรก็เพราะอย่างนี้แหละนะครับอยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเอง ไม่มีอะไรเงี้ยนะก็ไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันเนาะส่วนหนึ่งก็ต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวเรื่องของการลงทุนกันอะไรประมาณนี้ก็อย่าโลภจนเกินไปนะถ้ามันโลภเดี๋ยว มันจะมีปัญหาก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงแค่นั้นเองนะครับนะ นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเต็มๆเลยเราจะเรียกพบกับดุมพระที่แปลว่าเงินทองนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลนะครับมัน เป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องของความรัก เป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องของคู่ครองอะไรประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าดีนะฮะดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยไปอยู่ในราศีธนูเนาะนะครับตั้งแต่วันที่9เลยไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:00 นนะครับ11 นาทีนะแล้วดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เขาเป็นอนุเกษตรสลับเลยเขาแลกเรือนกันอันนี้ถือว่าดีนะกระดุมพระสุภะนะก็แปลว่าการเงินสำเร็จนะครับการเงินสำเร็จ แล้วก็จะมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินนะความรู้ความสามารถหาเงินได้อันนี้ไม่มีปัญหานะครับส่วนเรื่องความรักก็ดี นะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิสุภะนะครับจะเจอคนที่นะครับ ถูกอกถูกใจนะครับแล้วก็คิดหวังอะไรยังไงก็สำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับบางคนขอความรักบางคนขอแต่งงานบางคนขอคืนดีบางคนขอโอกาสก็มีโอกาสหมดสำหรับชาวราศีเมษนะครับด้วยความที่ ดาวเดินดีนะเข้มแข็งนะ ด้วยความที่เป็นอนุเกษตรดาวเข้มแข็งเลยก็ยินดีนะครับกับชาวราศีเมษเกี่ยวเรื่องเงินเกี่ยวเรื่องความรักอันนี้ไม่มีปัญหานะครับถือว่าดีเยี่ยมดีงามนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไงได้โคนันทินะก็ เป็นไพ่แห่งความน่ายินดีนะครับก็สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังนะครับไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องความรักก็สำเร็จหมดนะไม่ว่าจะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะก็ดวงดาวโชคชะตาก็ดีไพ่ก็ดีนะครับนั่นก็หมายถึงว่ารักใครชอบใครนะครับก็สามารถ บอกกล่าวกันได้นะครับแต่ก็ต้องเป็นโสดนะไม่ใช่ว่าไปรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับก็มีโอกาสสำเร็จนะก็มีหลายๆคนนะครับที่เวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นสุภะกดุมภะสำเร็จเรื่องของความรักนะครับในสิ่งที่รอคอยอะไรต่างๆนะถือว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่พระพิฆเนศเสริมอย่างไรบ้างนะครับก็ได้ไพ่3 4เนาะนะครับก็ส่วนใหญ่คู่ครองหรือการเงินก็ได้มาจาก connection นะครับนะการติดต่อนะแล้วก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับต่างๆให้กับองค์กรบริษัทนะกับปัญหาลูกค้าการอะไรเนี้ยนะครับถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ด้วยความที่ดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยเขาเรียกเป็นดาวกล้านะครับกล้าสื่อสารกล้าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าพลังแฝงเขาเนี่ยคือดาวเสาร์นะครับซึ่งดาวเสาร์สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะก็ถือว่าดีเนาะนะก็มีเกณฑ์นะครับที่เราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหนักแน่นนะครับในการพูดในการเจรจาเกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของอนาคตเกี่ยวเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับคุณขอให้คุณกล้า นะครับคุณก็จะสามารถสำเร็จนะครับก็ถือว่าดีนะครับนะอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์นะครับ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรอันนี้ถือว่าดาวเจ้าเรือนการงานอยู่แล้วเราจะเรียกว่ากัมมะ กัมมะก็แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตก็ไปดี กัมมะลาภะเนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนนะครับจากรอบด้าน โอกาสต่างๆก็จะมาหาคุณชาวราศีเมษนะจะมีโอกาสมีอะไรหลายๆอย่างนะครับเข้ามาในวิถีชีวิตนะครับเรื่องงานเรื่องอะไรก็สามารถสำเร็จได้ถ้าไม่ได้เลือกงานหรืออะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์นะครับคนตกงานมีเกณฑ์ได้งาน อยากจะย้ายงานอยากจะทำอะไรก็มีโอกาสหมด นะครับด้วยความที่ดาวเสาร์ท่านอยู่โดดๆไม่มีอะไรส่งกระแสไม่มีอะไรเล็งไม่มีอะไรส่งกระแสทำให้มีปัญหานะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็ประสบผลสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะครับก็ยินดีด้วยเกี่ยวเรื่องงานเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นิดนึง นะครับไพ่ก็ได้พระศรีวิษณุนะครับเนี่ยก็อะไรที่เราถนัดอะไรที่เราเก่งเราก็ทำได้เต็มที่นะครับแล้วก็พยายามทำตัวให้ดูดีนิดนึงนะทรงคุณค่าดูงานให้ถูกกาลเทศะนิดนึงนะครับถ้าไปงานที่เขาใส่สูทผูกไทคุณก็ต้องใส่สูทนะถ้าไปงานที่เขาไม่ต้องอันนี้ก็เอาตามสไตล์ได้เลยเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ค่อนข้างนะครับที่จะดูดีนิดนึงนะครับเพราะไพ่พระนารายณ์ทรงเครื่องเต็มยศนะครับนั่นก็เหมือนเปรียบเสมือนแบบ จะไปไหนก็แล้วแต่เขาเรียกว่าโชว์เต็มศักยภาพเลยเต็มคาราเบลเลยนะครับมีดีอะไรก็จัดหมดใส่หมดอะไรประมาณนี้นะก็จะส่งผลเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับก็ดีด้วยนะครับคุณมีความรู้ความสามารถอะไรมีศักยภาพอะไรก็ใส่ไปเต็มที่ นะครับมีดีอะไรก็ใส่ไปนะครับก็จะทำให้สำเร็จนะครับในสิ่งที่ปรารถนาเกี่ยวเรื่องงานได้นะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับได้ไพ่4เนาะก็เรื่องของการสื่อสารเรื่องของการ พูดนะครับเรื่องของ การตลาดหรือ connection เรื่องอะไรเงี้ยเราต้องเก่งนะครับแก้ปัญหาให้กับสังคมอะไรต่างๆนะเรื่องงานคุณจะเด่นมากเลยนะครับคุณจะมีชื่อเสียงนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้องค์กรให้บริษัทให้อะไรประมาณนี้นะครับจะทำให้คุณโด่งดังเนี่ยก็ยินดีด้วยมีศักยภาพอะไรก็ใส่เข้าไปให้เต็มคาราเบลเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับดาวพระราหูเนาะดาวเจ้าเรือนลาภผลเนาะลาภะนะครับตกวินาศนะครับก็อย่าให้ใครยืมเงินนะครับทำคุณคนไม่ขึ้น นะครับแล้วก็ต้องมีการเขาเรียกวางแผนนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่จะถูกคนเบียดเบียนในลักษณะต่างๆนะครับก็ระมัดระวังเพราะว่าคำว่าราภวินาศแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นั่นเองนะครับก็อย่าไปข้องแวะหรือเกี่ยวเรื่องของอบายมุขการพนันอะไรก็อย่าไปยุ่งช่วงนี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่ยามานะครับผิดชอบโทษดีต้องรู้นะอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปยุ่งนะครับไพ่นี้ไพ่ตัดสินคดีความนะครับเป็นไพ่พญายมราชนะครับนะตัดสินคดีความว่าคุณจะขึ้นนรกขึ้นสวรรค์และดูจากใบหน้านะครับเคร่งเครียดมาก เคร่งเครียดมากเลยครับถ้าเกิด อะไรที่มันดีก็ไม่มีปัญหาอะไรที่มันไม่ดีก็หลบหลบหลุดหลีกเลี่ยงเลี่ยงนะครับมันจะมีปัญหาได้ให้เรามาระวังไว้นิดหนึ่งนะครับอ่ะแล้วเรามาดูซิไพ่นะครับได้ไพ่4-5เนาะนะครับก็สัจจะความจริงเท่านั้นที่จะทำให้เรา ผ่านพ้นนะครับเรื่องยุ่งๆทุกสิ่งทุกอย่าง นะการที่เราได้ใบพระพุธกับดาวพฤหัส นะเราสามารถบอกความจริงได้ บางทีคนมายืมเงินเราก็ถ้าเรามีเราให้นะครับนะเพราะการช่วยเหลือคนเนี่ยผมพูดเสมอว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าช่วยเขาแล้วเราลำบากเดือดร้อนอันนี้ก็ต้องสงสารตัวเองนิดนึงนะมันไม่ใช่เราคนเดียวบางทีมันครอบครัวด้วยนะบางทีเกรงใจนะคุณพูดตามความจริงนะครับเพราะดาวพุธกับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกเป็นดาวสื่อสารนะครับดาวพุธเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสหชะดาวพฤหัสมาจากเจ้าเรือนสุภะในราศีธนูของชาวราศีเมษเนาะนะคุณพูดอะไรไปเถอะนะครับเหตุผลอะไรเนี่ยที่มันออกมาจากใจออกมาจากความจริงเนี่ยนะครับมันก็สำเร็จหมดแหละมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ขอให้เรามั่นใจนะครับถ้าการช่วยเหลือคนนะเราไม่ลำบากเดือดร้อนก็ช่วยได้ตามสะดวกแต่ถ้าเกิดว่าช่วยแล้วเราลำบากก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับนะเพราะว่าด้วยความที่ลาภะไปวินาศมันแปลว่าไม่ค่อยได้คืนหรอกโดยทั่วๆไปเนาะ ลาภะก็แปลว่าลาภผลไปวินาศแปลว่าเสียหายถูกโกงถูกอะไรประมาณนี้ นะถ้าเกิดใครไปชวนเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นก็ต้องหาข้อมูลให้ชัดเจนอย่าไปเชื่อเพราะว่าเขามีหน้าที่การตำแหน่งเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถูกหลอกถูกชักจูงเนี่ยเขาก็จะเอาคนมีชื่อเสียงเอาคนที่แบบดูแล้วมีศักยภาพเนี่ยเพื่อทำให้เราเคลิ้มอะไรประมาณนี้นะถ้าเราย้อนกลับมามีสตินิดนึงนะครับนะคิดเหตุตามมันก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่มนุษย์เราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า นะครับในเรื่องของ ลาภผลเรื่องของเงินทองเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยมันเป็นจุดอ่อนเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนแล้วก็เป็นช่องนะครับทำให้มีปัญหาตามมาเยอะนะครับอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมของผมผิดพลาดประการใดยังไงต้อง กราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษนะครับก็ นะครับ ร่วมสนับสนุนช่องของอาจารย์จะเป็น Super Thanks นะจะเป็นของฝันนะครับหรือจะเป็น พร้อมเพย์นะครับอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ